สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เราก็มีโอกาสได้ออกมานอกบ้านอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับนะเราก็ได้ออกมานอกบ้านแล้วนะครับตอนนี้เราก็ไปที่ไหนกันเนาะนะครับนะเราก็อุ้ย รถ นี้เราจะได้ไปที่ไหนกันครับนะครับนะเราก็ ต้องดูก่อนนะครับว่าเราจะได้ไปที่ไหนนะครับ ไปหา เก็บภาพบรรยากาศสวยๆนะครับ อันนี้ก็คือแยกล้องเข็มเนาะ ที่จังหวัดแพร่นะครับนะนี่เราก็ เลี้ยวมาที่ตำบล ล้องเข็มนะครับนะตำบลล้องเข็มนะครับนี่นะครับ อันนี้ก็คือตัวจัง อันนี้ก็คือ อำเภอล่องกวางนะครับนะคืออำเภอล่องกวางนะครับตัวนี้ แล้วก็จะเดินทางไปไหนกันนะครับเนาะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะเดินทางไปไหนกันนะครับแล้วก็มาดูก่อนนะครับ ว่าเราจะเดินทางไปไหนกันนะครับเนาะ ให้เพื่อนๆคอยดูคอยติดตามนะครับ ว่าเราจะไปไหนนะครับ วันนี้นะครับเนาะ วันนี้ก็ วันที่ฝนตกเนาะ วันนี้ก็ฝนตกนะครับเนาะโอ้ยนะครับน่าตกปลามาก น้ำเยอะเลยนะครับเนาะ น้ำเยอะเลยนะครับ นี่เป็นวันที่ฝนตกแต่เช้าตั้งแต่เมื่อคืนนะครับเนาะ เมื่อคืนนะครับ วันนี้เราก็จะขับรถ ไปไหนกันนะครับนะเดี๋ยวก็เพื่อนๆคอยติดตามดูนะครับ ว่าเราจะไปที่ไหนกันนะครับว่า อำเภอล้องกวางนะครับ มีที่เที่ยวตรงไหนนะครับ มีที่เที่ยวอะไรนะครับเนาะ ก็เอาภาพบรรยากาศนะครับ มาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับได้รับชมได้ดูกันนะครับเนาะ ก็ อันนี้ก็เป็นทางเข้าหมู่บ้านนะครับตัวนี้จะ ทางลัดนะทางลัดไม่ทางลัดนะครับทางเข้าหมู่บ้านนะครับทางเข้าหมู่บ้านก็ข้างในนี้ก็จะมีอีกหลายหมู่บ้านนะครับนะที่ไปอยู่ข้างในนะครับเนาะ อีกหลายหมู่บ้านเลยที่อยู่ข้างในนี้นะครับเนาะออกมาจาก ตรงสี่แยกนะครับสี่แยกล้องเข็มนะครับเนาะ เพราะเมื่อกี้เราก็ไป แวะเติมน้ำมันมานะครับ ก็ จะมาให้เพื่อนๆได้รับชมได้มาดูกันนะครับว่า เราจะไปเที่ยวไหนกันนะครับ เราจะไปที่ไหนกันนะครับเนาะ ก็จะทำ คลิปนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับรับชมกัน เมื่อเช้านี้ก็ นอนหลับสบายนะครับนะนอนหลับสบายนะครับเนาะ เพราะว่าฝนตกนะ นอนเย็นสบายเลยเมื่อเช้านี้นะครับเนาะ อันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศสวยๆเนาะ ในจังหวัดแพร่นะครับเนาะอำเภอร้องกวางนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมกัน เผื่อเพื่อนๆนะครับผ่านไปผ่านมาเนาะ ไปเที่ยวจังหวัดน่านมาจากเชียงรายนะครับเนาะก็แวะเที่ยวแวะมาดูธรรมชาติได้นะครับตอนหน้าหนาวเนาะ หน้าหนาวแล้วก็หน้าฝนแบบนี้นะครับนะว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็คือ บ้านนะครับบ้านโคนนะครับว่าเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นทางจริงๆมันก็ไปทะลุได้ตรงที่ เส้นนี้นะครับนะมันทะลุไปที่ได้ที่ แพะเมืองผีนะครับนะที่ว่าเป็นอุทยานแพะเมืองผีนะครับนะเป็นอุทยานที่ เขาท่องเที่ยวกันนะครับนะที่เขาเที่ยวกันนะครับก็เป็นอุทยาน แพะเมืองผีนะครับนะที่เป็นอุทยานท่องเที่ยวนะครับนะมันก็เส้นเดียวกันนะครับนะเส้นเดียวกันกับเส้นนี้นะครับเนาะ ก็ถ้าเส้นหลักก็จะ จากที่ แม่ลายนะครับนะแม่ลายจนมาถึงที่แยกร่องเข็มนะครับเนาะถ้ามาถึงร่องเข็มถ้าเลี้ยวซ้ายไปก็จะไปเชียงรายนะครับถ้าตรงไปก็จะไปจังหวัดน่านนะครับนะจะไปจังหวัดน่านนะครับ แต่อันนี้เรา เป็นเส้นในนะครับนะเป็นเส้นในเป็นเส้นหมู่บ้านนะครับนะเป็นเส้นในเป็นเส้นหมู่บ้านนะครับเนาะ เพื่อที่ว่าเรา จะเข้าไปในหมู่บ้านนะครับมาในหมู่บ้านกันนะครับแบบนี้นะครับเนาะ ก็จังหวัด เรียกแถวนี้เขาน่าจะปลูกข้าวโพดกันเยอะนะครับข้าวโพดนะครับเนาะเป็นข้าวโพด สำหรับข้าวโพดอาหารสัตว์นะครับเนาะ ดูครับมีแต่ป่าข้าวโพดนะครับเนาะแล้วก็เป็น ธรรมชาติสวยๆนะครับที่เรา จะให้เพื่อนๆสองข้างทางให้เพื่อนๆได้รับชมกัน สองข้างทางนะครับเนาะ ก็มี วัดนะวัดหลายๆอย่างนะครับมีวัดนะครับเนาะ อาจจะไม่ทันนะครับเนาะ จะ ดูธรรมชาติก่อนนะครับนะว่าเราอาจจะ แวะหรืออาจจะ ทำคลิปนะหลายๆอันนะครับทำ เพื่อที่จะลงคลิปเลยนะครับ นี่นะครับ เส้นทางนะครับว่าเราจะไปไหนกันนะครับ เส้นทางนี้ตอนเมื่อก่อนตอนเป็นเด็กนะตอนอยู่ที่จังหวัดแพร่นะครับเราก็ใช้เส้นทางนี้นะครับเป็นประจำนะครับเนาะ ใครจะไปอำเภอนะครับอำเภอล่องกวางนะครับต้องผ่านเส้นนี้นะครับถ้าจะจากหมู่บ้านเนาะก็จะมีบ้านจัดสรรบ้านน้ำเลานะครับเนาะ อันนี้บ้าน อ้อยบ้านเวียงนะครับเดี๋ยวนี้มันก็นี่มีหลายหมู่บ้านนะครับเนาะ มีหลายหมู่บ้านนะครับบ้านอ้อยบ้านเวียงนะครับ นี่นะ ก็จะใช้เส้นนี้ตลอดนะครับเพื่อนๆนะครับที่ อยู่จังหวัดแพร่นะแล้วก็ไปทำงาน ที่ต่างพื้นที่นะต่างจังหวัดนะครับเนาะบางทีเห็น ชมคลิปชมอะไรแล้วก็จะเห็นกับภาพบรรยากาศนะครับเนาะเก่าๆนะครับที่ เราได้ ลงคลิปให้ดูนะครับให้รับชมกันนะเพื่อนก็อาจจะคิดถึงนะครับเนาะตอนฝนตกบรรยากาศฝนตกจริงๆจริงๆฝนตกแบบนี้นะเขาจะมาหาเห็ดกันนะตอนนี้ช่วงนี้หน้านี้จะมีเห็ดกับมีหน่อไม้นะครับเนาะหาเห็ดหาหน่อไม้กันนะครับเนาะ กับภาพบรรยากาศเนาะสวยๆแบบนี้นะครับเนาะ เราก็เอามาให้ดูกันนะครับ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆเก็บภาพบรรยากาศดีๆ มาให้รับชมกันนะครับ กับภาพสวยๆกับภาพดีๆ นี่นะครับ อันนี้ก็คือบ้านน้ำเล่านะครับบ้านน้ำเล่า บ้านน้ำเล่านะครับแล้วก็เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งธงก็อยู่บ้านนี้นะครับเนาะ ก่อนก็อยู่หมู่บ้านนี้นะครับธงก็ไปอยู่หมู่บ้านนี้นะ เปลี่ยนชื่อใหม่บ้านทรัพย์ไพวัฒน์ นะครับ เปลี่ยนชื่อใหม่นะครับก็มีตลาดนะครับวันนี้นะครับเนาะ นี่ก็บ้านเพื่อนนะครับก่อนนี้เราก็มาอยู่ มากินมาเล่นกันอยู่แถวนี้นะครับเนาะ กินมาเที่ยวมาเล่นอยู่แถวนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวถึงที่จะทำอีกคลิปหนึ่งนะครับเนาะเพื่อที่จะไม่ให้ คลิปยาวไปนะครับเนาะนี่นะครับข้างหน้านี้ก็คือเป็นทางเข้าบ้านของธงธงนะครับเนาะก็ลัดเลาะกันมานี้นะครับเนาะ เส้นนี้นะครับที่ทางเข้าไปในบ้านของธงธงนะครับเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับผมสวัสดีครับ